ผมจะเล่าเรื่องราวให้ฟังคร่าวๆนะครับ เคซีกับนาตาชาอยู่ในเชียงใหม่ และพวกเขาอยู่ที่สนาม drift รถ เพราะว่าทั้งคู่ชอบการ drift แต่เคซีบอกกับนาตาชา รู้ไหมทำไมเราอยู่ที่นี่ รู้สิ พวกเรามาที่นี่เพื่อแข่งขึ้นภูเขา ดูเหมือนว่าพวกเขาติดต่อคนที่ Guinness World Records และพวกเขาจะขับขึ้นดอยช้างไกล หนึ่งพัน เมตร เพื่อชิงตำแหน่ง แต่พวกเขาต้องการรถ พวกเขาเลยไปหาช่างฝีมือดีชื่อกอล์ฟ และเขาบอกว่าได้เลยผมจะสร้างรถให้พวกคุณ และเคซีก็บอกว่า ผมอยากได้พลังใส่ turbocharger ให้ผม ฉันต้องการให้รถเบา เอาทุกอย่างออก จากนั้นเคซีชนะนาตาชาในการแข่งโกคาร์ทลงจากภูเขานะครับ แต่เมื่อพวกเขากลับถึงอู่ช่างเครื่องบอกว่า เราไม่มีเวลาแล้ว และพวกเขาก็บอกว่าเฮ้เราทำได้นะ และตอนนี้รถเสร็จแล้ว แต่นั่นแค่ครึ่งเรื่องเท่านั้นนะครับ ตอนนี้เราจะดูว่ารถทำงานดีแค่ไหน มันกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว
ผมชื่อเคซีมอนเตโร พิธีกรรายการทีวี คนรักรถ และชอบเรื่องตื่นเต้นทุกรูปแบบ
ฉันชื่อนาตาชาชาง นักแข่งรถอาชีพและแชมเปี้ยนหลายรายการ
เราเดินทางทั่วเอเชียด้วยกัน มองหาการขับที่สุดยอดที่สุด
สำหรับเราชีวิตคือการหาความท้าทายครั้งต่อไป แล้วเราพบมันในเชียงใหม่
ขับรถแต่งพิเศษขึ้นยอดภูเขาดอยช้าง
เพื่อชิงตำแหน่ง Guinness World Records
สองคนที่ต่างกัน
สองคันที่ต่างกัน
สองกลยุทธ์ที่ต่างกัน
ใครจะชนะ
ว้าว
ว้าว
เป็นยังไงบ้าง
รถของคุณเร็วมากเลย
ใช่ แต่ผมแปลกใจนิดหน่อย
<laughs>
รถคันนี้มีพลังนะ
ใช่คุณทำได้ดีพอควรเลย น่าประทับใจ
<laughs> มันเยี่ยมไปเลย
ก็โอเคนะ คุณชนะครั้งหนึ่ง
ก็จริงนะเออผมอาจจะชนะมากกว่านี้ เอาละผมจะบอกคุณเกี่ยวกับสิ่งที่ผมทำกับรถที่สวยงามของผม
โอเค
เริ่มด้วยยางสำหรับแข่งสวยๆพวกนี้ ผมมีเบรกที่ดีกว่าเดิม
อือหือ
ใส่โครงป้องกันถึงสองอัน <laughs> ใช่
เหมือนมาจากเรื่อง Mad Max เลย
นี่คือของที่ผมไม่ชอบเลยจริงๆใช่
โอเค
เราน่าจะแก้ไขมันได้ เพราะทุกอย่างที่ผมเห็นคือสิ่งนี้ และผมจะต้องมองผ่านมันออกไป มีสปริงขดที่ดีกว่าตรงนี้ มันทำให้ตัวกันสั่นแข็งกว่าเดิม และนี่คือ turbocharger สุดที่รักของผม turbocharger เพิ่มน้ำหนักครับ และผมเสียเปรียบในด้านการขับขึ้นภูเขา แต่มันเพิ่มแรงม้าให้เครื่องยนต์จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็น สองร้อย มากพอให้ชนะนาตาชา
แต่เทอร์โบของคุณเล็กนะ
โอ้คุณล้อเลียนขนาดเทอร์โบของผมงั้นเหรอ
แรงม้าไม่ใช่ทุกอย่างแต่ว่านั่นคืออสูรและโฉมงามอยู่ตรงนี้ รถของเคซีอาจชนะฉันบนพื้นราบแต่กลยุทธ์ของฉันคือเพิ่มการควบคุมด้วยการลดน้ำหนักและทำให้โครงรถแข็งขึ้นสิ่งนี้จะทำให้ฉันได้เปรียบบนภูเขา เราเปลี่ยนกระจกทั้งหมดนี่คือเล็กซานภายในรถ
ว่างเปล่า
ถือว่าดีนะเราเอาทุกอย่างภายในรถออกเอาแผงประตูออกและเพราะฉันใส่โครงป้องกันในรถ มันทำให้โครงรถแข็งขึ้นและช่วยฉันย้ายเหล็กกันโคลงไปด้านหลังฉันปรับปรุงปีกนก ของพวกนั้นคืออลูมิเนียมและมันช่วยให้โครงรถแข็งขึ้นและก็มีน้ำหนักเบามากของทั้งหมดนี้ช่วยในด้านการควบคุมรถ คุณได้เล่นสนุกแล้วคุณมีของน่าสนุกฉันก็มีของฉันเหมือนกันฉันอยากเห็นว่ารถคันนี้ทำได้ดีขนาดไหน
โอเคขับให้เร็วและผมจะขับให้เร็วกว่า ถึงเวลาขับทดสอบโยใช่เลย
เฮ้ใช่ใช่
เย้
และจนถึงตอนนี้นี่คือรถที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่เคยขับมา ว้าว อาจทรงพลังมากไป
ต้องลดพลังลงมาหน่อย เขามีพลังมากไปในการเข้าโค้งพวกนั้น
หลุดการควบคุมนิดหน่อย
เพื่อนสามสิบวินาทีแต่ว่าเราเห็นการดริฟต์เยอะมากที่ล้อหลังนะครับ
ใช่ผมรู้รถคันนี้มีพลังเยอะมากพอเหยียบคันเร่งมันก็พุ่งออกไปเลย
เราจะต้องปรับแต่งเรื่องนั้นหน่อย
เยี่ยมมากขอบคุณ
เอาละได้เลย
ตาฉันแล้ว
หนึ่งสองสามไป เธอเร็วมากเลยเร็วมาก
ฉันคิดว่ากลยุทธ์เพิ่มการควบคุมให้ผลลัพธ์ที่ดี
ผมรู้สึกเลยว่าเธอเข้าโค้งได้ดีขึ้น
โอ้ ยอด ยี่สิบเก้า วินาทีโอเคเราต้องปรับอะไรบ้างอ่ะ
เอ่อลดศูนย์ถ่วงของรถลงมาอีกนิดนึงอ่ะต้องปรับให้อยู่ต่ำกว่านี้อีกนิด
งั้นละโอเค อีกนิดหน่อยนะได้เลยเราจะปรับแต่งเรื่องนั้นให้คุณแล้วก็คุณขับได้ดีในครั้งแรกยี่สิบเก้าวินาที
ใช่ ใช่ <laughs> วันนี้เราเรียนรู้หลายอย่างเลย
ใช่และมีหลายเรื่องให้ผมทำความเข้าใจนะนึกไม่ออกเลยว่าทำยังไงถึงไม่เหยียบคันเร่งมากเกินไป
อืมน้อยแต่ดี
ใช่น้อยแต่ดีน้อยแต่ดีนะ ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะไปตรวจสอบถนนที่จะใช้แข่งขันกันแล้ว
อือหือ
ผมกังวลนิดหน่อยเกี่ยวกับเรื่องนี้
เออไม่ต้องเครียดแค่ดูเค้าโครงพื้นฐานของถนนดูจุดสังเกตที่เกิดขึ้นในใจแล้วก็พยายามจำเอาไว้อะโอเคนะ
มันยากนะ
จนถึงจุดนี้
ผมลืมแล้วว่าคุณพูดอะไรไปบ้างอะ
<laughs> ถนนบนภูเขาดอยช้าง
เพื่อให้ได้ตำแหน่ง Guinness World Records เราจะต้องขับผ่านเส้นทางนี้ภายใน สิบ นาที
แต่นี่ไม่ใช่เรื่องง่าย มีสามส่วนที่แตกต่างกัน แต่ละส่วนมีความท้าทายของตัวเอง ดูนั่นสิ
ใช่ สวยมากเลย
ในช่วงแรกของเส้นทาง ถนนเป็นเส้นตรงและอยู่ในแนวราบไม่ดีสำหรับรถของฉันเลย
ดูเหมือนว่าในพื้นที่เปิดนี้ ผมอาจได้เปรียบเพราะว่ามันเป็นเส้นตรง
ใช่ โดยรถของคุณ คุณน่าจะขับเร็วถึง เก้าสิบ กิโลเมตร แต่ดูซิว่ามีทางโค้ง คุณจะขับสายไปมาตลอดพื้นที่นี้ ต้องระวังให้มาก
ขึ้นมาครึ่งทางเราขับผ่านหมู่บ้าน เส้นทางวิบากที่ฝังตัวอยู่ในภูเขา
เส้นทางนี้ท้าทายมากกว่าที่ฉันคิดเอาไว้แล้ว โอเค มีคนอยู่ที่ด้านข้างตรงนี้
มันต่างจากเดิมเลย
มีโค้งที่มองไม่เห็น ความลาดชันเพิ่มขึ้น
แน่นอนว่าผมจะต้องมีปัญหาตรงนี้แน่
เจ็ดนาทีกับ ยี่สิบห้า วินาที เราออกจากหมู่บ้านและจู่ๆทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ลมพัดแรง โค้งหักศอก
รถของผมไม่ได้ถูกสร้างเพื่อของแบบนี้ ถนนเส้นนี้กลายเป็นฝันร้าย โอ้โห บ้าจริง
นี่เป็นถนนคอนกรีตแคบๆ ผิดพลาดไม่ได้เลย
ใช่ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลย นี่เป็นเรื่องเครียดสำหรับผม ใช้เวลาเท่าไหร่
สิบสองนาทีสี่สิบวินาที ชักน่าสนุกแล้ว
ถึงแล้วเราทำได้ นั่นคือยอดเขา
เอาละ สิบห้านาทีห้าสิบห้าวินาทีแค่ขับให้เร็วขึ้น
ไม่จริงนะ
เคซี
ขับให้เร็วขึ้น พูดง่ายแต่ทำยากนะนั่น
วันแข่ง ในที่สุดหลังการออกแบบการสร้างและการทดสอบทุกอย่างเป็นแบบนี้
การปรากฏตัวของตำรวจและรถพยาบาลคือสิ่งที่เตือนผมว่าเรื่องนี้อันตรายแค่ไหน เกิดความรู้สึกหลายอย่างกับผมนะ ความตื่นเต้นผสมกับความแตกตื่นและความกลัว <laughs> <laughs> <laughs>
วัดแรงดันลมยางรถหรือยัง
ยี่สิบแปด
ลดเหลือยี่สิบสองได้ไหม
โอเค
กังวลมากเลยแต่ ปกติแล้วนั่นเป็นเรื่องที่ดีอ่ะใช่ฉันพร้อมแล้ว
เราเติมน้ำมันแค่พอให้ขับขึ้นไปถึงยอดเขา
อืมให้พอขับใช่เชื้อเพลิงหนักมากระวังปริมาณที่เราเติมลงไปด้วยและในครั้งต่อไปเราแค่เติมลงไปให้พอดีก็พอ
พลังคือทุกอย่างมันคือเลือดของเครื่องยนต์นะเป็นเป็นเรื่องสำคัญจริงๆที่เชื้อเพลิงทำงานในแบบที่ควรจะเป็น
นี่คือโปรแกรมสำหรับตรวจเวลานะคะ คุณจะพยายามขับรถขึ้นภูเขาดอยช้างให้เร็วที่สุด นี่คือเอ่อตำแหน่งใหม่ของ Guinness World Records เราจึงต้องตั้งมาตรฐานขั้นต่ำไว้ซึ่งก็คือ สิบ นาทีค่ะ ถนนถูกปิดนานพอให้เราขับได้แค่คนละสองรอบเท่านั้น
เราจะมีการตรวจสอบเส้นทางก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยฮะเมื่อทุกอย่างโอเคแล้วนาตาชาจะขับครั้งแรกจากนั้นเคซีจะขับครั้งแรกเมื่อขับเสร็จแล้ว ขับรอบที่สองต่อฮะ
ไม่รู้เลยว่าใครจะชนะดังนั้น ขอให้นักขับทั้งสองคนโชคดีครับ
เมื่อรถนำขบวนขึ้นไปถึงยอดเขาถนนปลอดภัยและพร้อมแข่ง
สิ่งที่ฉันต้องทำตอนนี้คือพยายามสงบใจ เอาละ
โอเคถนนพร้อมแล้ว
สาม สอง หนึ่ง ไปได้
โอ้เอาละเธอรู้ว่าตัวเองเสียเปรียบในทางตรงเพราะว่ารถของเธอขาดพลัง
เร็วเข้า
แต่เธอขับได้เร็วจริงๆเธอขับเร็วอย่างไม่น่าเชื่อเลยเธอใช้รถเต็มที่จริงๆเธอออกจากทางตรงแล้ว
วู้
ตอนนี้เธอต้องขับผ่านหมู่บ้านและมันเป็นเส้นทางวิบาก เธอขับให้เร็วที่สุดเอาละเธอกำลังจะออกจากโค้งคุณพระช่วย
ให้ตายสิชนตั้งแต่รอบแรกบ้าจริง เรากำลังทำภารกิจ
เรามาที่ประเทศไทยเพื่อแข่งขับรถขึ้นดอยช้างชิงตำแหน่ง กินเนสส์ เวิลด์ เรคคอร์ดส์
ไปได้ แต่สำหรับฉันเรื่องราวไม่เป็นไปตามที่คิด ให้ตายสิ ให้ตายเถอะชนตั้งแต่รอบแรกบ้าจริง โอ้ย เฮ้ย ใช่หลุดถนน ชนที่กั้นทาง โชคไม่ดีเลย เออฉันว่าเราซ่อมมันไม่ได้ ดูเหมือนการแข่งของฉันจบแล้ว
เกิดอุบัติเหตุกับนาตาชาแต่ว่าเธอโอเคเธอปลอดภัย
โอเคเธอชนตรงไหนอะ
ที่หมู่บ้าน
ในหมู่บ้านเหรอ
ใช่
เธอเสียการควบคุมหรือว่าแค่ขับเฉี่ยว
ใช่ครับ เพราะว่าเธอควบคุมรถไม่อยู่
เสียการควบคุม ว้าว
โอเคนะ
เอ่อ ผมคือคนที่สมควรขับชนนะดังนั้น <laughs> เมื่อเกิดอุบัติเหตุกับนาตาชาที่มีประสบการณ์มากกว่านั่นเป็นเรื่องที่น่ากลัวแต่ก็คือก็ผมต้องระวังหมู่บ้าน
ในการขับครั้งแรกของนาตาชาเธอขับพลาดค่ะ แล้วก็รถชนเข้ากับข้างทาง นี่ไม่ใช่เรื่องเกินคาดสำหรับการถ่ายรายการแบบนี้ค่ะ
ผมมีปัญหากับการเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการแข่งของตัวเองและจากนั้นเอิมได้รู้ข่าวว่าเธอขับชนในหมู่บ้านผมตกใจผม ตกใจนิดหน่อยนะแต่เอิมตอนนี้ต้องใช้กลยุทธ์ที่ต่างจากเดิม มีแค่ผมกับเวลาเพราะนาตาชาขับไม่ถึงเส้นชัย
เครื่องยนต์ปลอดภัยเครื่องเครื่องยนต์ไม่ได้ชนระหว่างนั้นกอล์ฟขึ้นมาเพื่อประเมินความเสียหายและมันแย่มากตัวกันสั่นงอใช่ไหม
ใช่
เหรอ
ปีกนกล่างเออสปริงขดแล้วก็ล้อด้วย
โอเค โอเคเราเปลี่ยนล้อได้แต่ว่าตัวกันสั่นมันเป็นปัญหาใหญ่ที่สุด
ผมน่าจะหาอะไหล่ในเมืองเชียงรายได้นะ
อือฮึ
อีกประมาณสักสามชั่วโมงคุณน่าจะขับรถคันนี้ได้อีกครั้งอย่างแน่นอน
<laughs>
<laughs>
กอล์ฟจะพยายามหาตัวกันสั่นปีกนกล่างกับล้อใหม่ให้ฉัน ฉันไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงแต่นั่นอาจเป็นแสงแห่งความหวังสำหรับฉัน โอ้ย
ไม่เป็นไรนะ
ดูเหมือนว่าชนกับด้านข้างของภูเขาอะสิ่งที่เราไม่เห็นเมื่อวานนี้คือมี หินแม่น้ำเกิดอาการหน้าดื้อตอนออกโค้งแบบนี้และจากนั้นพยายามเลี้ยวขวาแล้วรถก็ ชนกับราวกั้นน่ะต้องระวังให้มากๆเลยนะตรงนั้นน่ะถนนมันลื่นมาก
เยี่ยมเลยผมกลัวละ ผมได้ยินว่าถนนลื่นมากและรถของผมไม่เหมาะกับถนนแบบนี้ซะด้วยนะ ต้องรอนานเพื่อให้พร้อมใช้ถนน และการใส่อุปกรณ์พวกนี้ทำให้ร้อนและอึดอัดมาก ช่วยถอดหมวกให้หน่อย
รถออกได้ละ
โอ้ โอ้ให้ตายสิ
เอาละทุกคนถนนพร้อมแล้ว
สาม สอง หนึ่ง ไปได้
ไปเลยไปเลย
โอเค เคซีออกตัวแล้วครับ เขาขับผ่านทางตรงได้เร็วมากเลยดูเขาสิ เทอร์โบให้พลังกับเขา เขากำลังจะเข้าหมู่บ้าน จำเอาไว้ก่อนหน้านี้นาตาชาขับชนตรงนี้ โอ้ยเขาขับผ่านไปได้อย่างไม่น่าเชื่อ
ใช่เลย
เขาเข้าสู่ป่าตอนนี้เขาเจอกับช่วงลำบากแล้วครับหลายช่วงตรงนี้ทำให้เขาควบคุมรถได้ยาก
ให้ตายสิ
ผิดพลาดครั้งเดียวจะทำให้เขาคุมรถไม่อยู่
คุณพระช่วย
เขาต้องขับให้ดีกว่าที่เคยขับเอาไว้รถของเขาไม่ได้ถูกสร้างให้เข้าโค้งพวกนี้นะครับ เร็วเข้าเคซี เกือบถึงแล้ว โอ้ใช่เลยเขาทำได้เขาไปถึงเส้นชัย เอาละเคซีผ่านหมู่บ้านได้เขาขับผ่านเส้นชัย
โอ้ค่อนข้างเออ เครียดเลย ผมอยากลองอีกครั้งและขับในแบบที่ผมอยากขับซึ่งก็คือขับให้เร็วที่สุด ผมไม่รู้เวลาของตัวเองแต่ผมมั่นใจว่าน้อยกว่าสิบนาที
เคซีขับเข้าเส้นชัยแต่ฉันขับไม่ครบเส้นทาง ฉันหวังให้กอล์ฟสร้างปาฏิหาริย์ได้ โอ้อะไรมาแล้ว ฉันไม่รู้ว่าเขาทำได้ยังไงแต่กอล์ฟสามารถหาอะไรที่ฉันต้องการได้หนักจังเลย ตัวกันสั่นปีกนกและล้อใหม่ตอนนี้ก็แค่รีบทำให้ทันเวลา พวกเขาเพิ่งถอดเพลากับทุกอย่างออกมาตอนนี้เขาจะถอดปีกนกออกก็คงใช้เวลาสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาที และเคซีมาแล้ว ยินดีด้วยนะ
ขอบคุณผมเลอะเหงื่อนะ <laughs> ผมขับไปถึงหมู่บ้านต้องเลี้ยวขวากระทันหัน ผมไปถึงจุดที่คุณขับชนจากนั้นผมก็ออกจากโค้ง้แล้วก็ขับต่อไปผมขับผ่านหมู่บ้านรถของผมเยี่ยมมากๆเราจะรู้เวลาต่อเมื่อขับรอบที่สองและผมรู้ว่าผมขับได้เร็วกว่านี้
แล้วก็ขับผ่านไป เย
ผมเริ่มคิดแล้วว่าผมจะชนะการแข่งครั้งนี้
เอาเพื่อนมีข่าวร้ายมาบอกนะเอ่อกลายเป็นว่าชุดส่งกำลังร้อนจัดนะและละลายไปด้วยนะ ผมไม่คิดว่าเราแก้ปัญหาเรื่องนั้นได้
โอ้คุณพระช่วย เฮ้ย ผมทำคลัตช์พัง มันเสียหาย
พูดจริงเหรอ โอ้ไม่จริงนะ
จริงสิ
เป็นแบบนั้นเพราะว่าเร่งเครื่องยนต์มากไปจริงไหม
ถ้าคุณชนะเวลาของผมได้เนี่ย ผมจะไม่มีโอกาสแก้ตัวเพราะว่ารถของผมมันพังไปชิ้นๆไปแล้ว
พังแล้ว
มันละลายอ่ะผมทำมันพัง
ตอนนี้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับช่างเครื่อง ถ้าเราซ่อมรถทันเวลา ฉันมีโอกาสเอาชนะเคซีและคว้าตำแหน่ง กินเนสส์ เวิลด์ เรคคอร์ดส์ ไปได้
เราอยู่ในประเทศไทย แข่งขันขับขึ้นภูเขาดอยช้าง ชิงตำแหน่ง กินเนสส์ เวิลด์ เรคคอร์ดส์
แต่ฉันขับชนในหมู่บ้าน ให้ตายสิ ชนตั้งแต่รอบแรกอะบ้าจริง
ผมขับรอบแรกผ่าน แต่ผมทำรถพัง ผมทำคลัตช์พัง มันเสียหาย ซึ่งแปลว่าผมไม่ได้ขับรอบที่สอง ผมยังไม่รู้เวลาของตัวเอง ก็แค่หวังว่าผมขับได้เร็วพอ
ฉันมีโอกาสอีกครั้ง ถ้าช่างเครื่องของฉันสร้างปาฏิหาริย์และซ่อมรถทันเวลา ฉันรู้ว่าฉันชนะเคซีได้
เฮ้นาตาชาเราสลับยางให้แล้วนะ
วู้
สลับหน้าไปหลังหลังไปหน้า
โอ้ผมเบื่อพวกคุณจริงๆเบื่อมาก
โอเคตรงนะตรงหรือเปล่า
อ่าใช่
ๆ ผมรู้ว่าตัวเองทำเวลาได้ดีกว่าด้วยรถของผม โอ้ความรู้สึกดีๆหายไปหมดแล้ว เป็นความรู้สึกที่ดีจริงๆ
เฮ้ย <laughs>
อยากให้ผมจับมันตั้งเหรอ ขอโทษทีขอโทษนะ เฮ้ยตายสิตั้งแล้วก็ล้ม
เหลือเชื่อ ดูเหมือนทีมช่างเครื่องประกอบรถของฉันได้ คนพวกนี้น่าทึ่งมาก เราเพิ่งใส่ล้อเข้าไป เราต้องทดสอบรถเพื่อแน่ใจว่าใช้เบรกได้อืมและรถเบนไปทางซ้ายแค่ไหน ฉันจะได้รับมือได้ ว้าว ดีเลย
โอเคนะ
อืมค่ะ ดูเหมือนว่าเบรกหลวมเราแก้ไขทันไหมแค่ปั๊มเข้าไปอ่ะ ใช่ใช่ใช่
ถ้าเธอขับเข้าเส้นชัยได้ ด้วยเวลาที่เร็วกว่าของเคซีเธอคือผู้ชนะแน่นอน
โอ้ย เครียดมากอ่ะ มีแรงกดดันมากกว่าเดิมเพื่อขับให้ดีและเข้าเส้นชัย ค่ะ แล้วรถเป็นไงบ้างคะ รถเฉไปนิดหน่อยแต่เเราขับ ขับไปถึงบนนั้นได้ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการขับครั้งสุดท้าย รถของฉันวิ่งไม่ตรงแต่นี่โอกาสเดียวที่ฉันมีเลยล่ะ
เอาละทุกคนถนนพร้อมแล้ว
สาม สอง หนึ่งไปได้
โอ้เอาล่ะเธอขับออกไปแล้วรถของเธอเฉไปทางด้านซ้ายเพราะก่อนหน้านี้เธอขับชน เธอไม่ยอมแพ้เธอยังสู้ต่อ เธอจะไปถึงหมู่บ้านแล้วจำไว้ว่าเธอเคยขับชนตรงนี้ ผมสงสัยว่าตอนนี้เธอคิดอะไรอยู่นะเธอต้องตั้งสมาธิให้ดี โอ้เธอขับผ่านไปได้ครับเธอขับผ่านไปได้ ไม่น่าเชื่อเลย
ไปเลยที่รักเร็วเข้า
โอเคตอนนี้เราจะได้เห็นว่าเธอทำอะไรได้บ้างด้วยรถคันนั้นนะฮะจำไว้ว่าเธอตั้งศูนย์ถ่วงต่ำเพื่อให้ควบคุมรถดีขึ้นดูแนวการขับนั่นสิเธอเข้าโค้งได้สมบูรณ์แบบ เราเห็นข้อได้เปรียบจากการลดน้ำหนัก เธอเข้าโค้งพวกนั้นได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
กลับถึงแล้ว
เธอใช้ฝีมือทั้งหมดของเธอ
ว้าว
และเธอทำสำเร็จ
เข้าเส้นชัยเราทำได้ <laughs> เก่งมาก เราทำได้เย้ วู้ฮู้ เดี๋ยวเข้าเส้นชัย
สุดท้ายแล้วเราสองคนได้ขับแค่รอบเดียว
และคำถามก็คือใครขับเร็วกว่ากัน โอเคค่ะทุกคนฉันได้ผลการแข่งฉันขอย้ำอีกครั้งเวลาที่ต้องทำคือสิบนาทีดังนั้น ในรอบแรกของนาตาชา เธอไม่ได้เข้าเส้นชัย จากนั้นเป็นการขับของเคซี และฉันขอประกาศว่าเวลาที่เคซีทำได้คือ เจ็ดนาทีกับสามสิบวินาที
โย
ซึ่งเป็นเวลาใหม่ของ Guinness World Records
ยอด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 
เย้ นาตาชา ในการขับรอบสุดท้าย คุณเข้าเส้นชัย ด้วยเวลา หกนาทีกับห้าสิบสองวินาที
ยอดมาก
ซึ่งเป็นสถิติใหม่ของ Guinness World Records
โอ้โหนี่ไง นี่ไงนี่ไง
ยินดีด้วยนะคะนาตาชาคุณยอดเยี่ยมอย่างเป็นทางการค่ะวู้ฮู้ วู้
แจ๋วเลยครับแจ๋วเลยครับ
โอพัดการาช วู้ วู้ฮู้ไม่มีทางทำได้ถ้าไม่มีพวกคุณและก็เคซีที่ทำให้ฉันต้องเอาจริงยินดีด้วยนะคะทุกคนพวกคุณยอดเยี่ยมอย่างเป็นทางการค่ะ
เย้ แล้วทุกคนยอดเยี่ยม
เก่งมากครับ
ผมอยากยอดเยี่ยม
สุดยอดเลยครับ
วู้ฮู้
ผมดีใจกับนาตาชาด้วยแต่แบบว่าความรู้สึกที่ผมมี เพราะคุณไม่รู้ว่า ตัวเองทำได้ดีกว่าหรือเปล่าแต่ผมรู้ว่าผมทำได้ดีกว่าผมไม่รู้ว่าผมชนะเวลานั้นได้ไหมแต่ผมยังคิดว่าใครจะรู้ ติดตามตอนต่อไป หวังว่ามีนะ <laughs> เอ้ยแย่จริง
นี่คือความสำเร็จที่ฉันไม่เคยฝันถึงเลย การที่ฉันสามารถเอามันไปติดบนกำแพงเพื่ออวดให้คนอื่นดู มันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ยังไม่ค่อยเชื่อเลยค่ะว่าเป็นจริง ฉันยังตื่นเต้นอยู่เลย สนุกมากเลยค่ะ
สนุกจริงๆนั่นแหละรู้ไหมว่าผมเคยมีสถิติที่นานถึงสี่ชั่วโมงนะ
ใช่รู้สึกไงบ้างอะ
ผมรู้สึกยอดเยี่ยมคุณอาจจะชนะในวันนี้แต่เออ
อือฮึ
นั่นไม่ได้แปลว่าคุณจะชนะทุกครั้งนี่
ก็ได้ คราวหน้าแข่งอะไรดีอะทำสถิติขับกลับหลังขึ้นภูเขาเหรอเอมขับจักรยาน
จักรยานจักรยานก็ดีนะจักรยานจักรยานล้อเดียวแข่งมวยปล้ำนิ้วโป้งโอ้คุณพระช่วย
อือฮึ อืม อ่ะปิดตาข้างหนึ่งนะ <laughs>